Kids learn.
เด็กๆมาฝึกอ่านสะกดคำภาษาไทยกันเถอะ ฝึกอ่านประสมคำ สระอุ กอ อุ กุ จอ อุ จุ ดอ อุ ดุ ตอ อุ ตุ อ อุ อุ ขอ อุ ขุ ชอ อุ ฉุ ถอ อุ ถุ ผอ อุ ผุ สอ อุ สุ คอ อุ คุ ชอ อุ ชุ ซอ อุ ซุ ทอ อุ ทุ นอ อุ นุ พอ อุ พุ มอ อุ มุ ยอ อุ ยุ รอ อุ รุ ลอ อุ ลุ